ครับ เดี๋ยวเรามา unbox อึ๊บเป็น Mercedes Benz Aross Crane Truck ครับ
เช่นครับ
นี่เขาบอกว่า
นี่
สามารถ control ได้ แบบว่าหยิบได้ปล่อยได้ เคลื่อนซ้ายเคลื่อนขวาได้ยกขึ้นยกลงได้นะครับ แล้วก็สามารถขับได้ โดยมี controller ให้มีเสียงด้วยนะครับ แล้วก็ใช้ สองจุดสี่ เมกะเฮิรตซ์ครับ อ่าลิก้า unbox
ยังไง
มันยังไง
แกะยังไง
มมันยังไง มันยังไง อ่า อ่า แล้วก็ pull it out ดึงมันออกมาลูก อ่า อ่า by yourself do it นี่ไง เออ อ่ะ ดึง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 อ้าว one two three อึบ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 มาแล้ว
อูอู
มาแล้ว ว้าว ว้าว
วิน โอ้
อ่าเขาแถมไม้ขอนให้ด้วยครับ ไม้ขอนสองไม้ขอน แล้วก็มีอะไรเนี่ย อันนี้เอาออกตัวรถ อ่านี่ อันนี้ อันนี้เป็น controller
อ่ะ
controller ลูก อ่า และนี้เป็นตัวรถครับ
โอ้
ตัวรถครับ ที่เหลือก็เป็นแค่กล่องทั่วไปนะครับ นี่เขาสามารถแบบว่าเปิดได้ปิดได้ครับ นี่แล้วก็ตัวอันนี้สามารถควบคุมได้ครับ แล้วก็เวลาเริ่มต้นเล่น ก็ต้องชาร์จ แต่ว่าเขามีสวิตช์ on off นี่ พอเราสับสวิตช์ปุ๊บไฟข้างหน้าเขาจะกระพริบกระพริบ แล้วก็ตัว controller ก็ต้อง on ด้วยครับ พอ on ปุ๊บ มันก็จะดังติดๆสองครั้งนะครับ แล้วเราก็สตาร์ทครับ เหมือนเราสตาร์ทเครื่องยนต์ โอ้ เครื่องติดแล้ว สามารถเดินหน้าได้ ถอยหลังได้ เลี้ยวซ้ายได้ เลี้ยวขวาได้ แล้วก็หยิบจับได้ นี่ กดลงครับ กดขึ้นกดลงครับ แล้วก็บีบได้อะไรได้ กดลงได้ กดขึ้นได้ ครับ แล้วก็สามารถแบบว่าหมุนซ้าย หมุนขวา แล้วก็เหมือนเหมือนหักโค้งเพื่อให้แบบก้มไปหยิบอะไรก็ได้ครับ สมมุติว่าผมวางอันนี้ไว้ เราก็สามารถกดลงไปครับ เนี่ยครับ แล้วเราก็คือคือมันต้องใช้ทั้งสองอันนะครับ แล้วก็หยิบครับ นี่ พอหยิบแล้วเราก็ยกขึ้นมาได้ครับ นี่ แล้วเราก็ ดันไปเลย อู้ คือผมก็ยังไม่ค่อยเก่งมากนะครับ ในการที่ที่จะแบบว่า control เราก็ต้องแบบว่า control ไปเรื่อยๆ จนแบบว่า มันพอดี เล่นยากอยู่ครับ แต่ว่ามันก็ฝึก พัฒนาการของลูกได้นะครับ นี่ แล้วเราก็งัดขึ้นครับ มันจะงัดได้ แล้วก็ เนี่ยครับ ยกได้ แล้วก็หมุนไปได้ซ้ายขวา เนี่ยครับ นี่ แล้วก็หมุนไป นะครับ เนื่องจากว่าเราจับมาไม่ตรงกลางไม้ครับ แล้วก็ปล่อยได้ อ๋อ เนื่องจากว่ามัน เล่นยากอยู่ครับ สมมุตินะครับ ท่านผู้ชมอาจจะบอกว่าเด็กสองขวบจะเล่นได้ไหม เล่นได้ครับ แต่พ่อต้องเล่น เล่นคู่กันไปด้วยครับ มันค่อนข้างจะ จะยากนิดนึงครับ
ขอฝากน้ำฝากน้ำเฉย
นี่
ฝากน้ำจาก
แล้วก็ วางครับ แล้วเราก็ ไปหยิบอันต่อไป สมมติเราเอาอันต่อไปมา แล้วเราก็ กดลงไปครับ ยึบ แล้วเราก็กดขึ้น แล้วเราก็หมุนไป หมุนไป แล้วเราก็กดลง พี่ก้าบอกว่าเล่นรถไถธรรมดา น่าจะง่ายกว่าครับ นี่ แล้วเราก็ เอาลงไปแล้วเราก็ปล่อยครับ นี่ แล้วรถก็สามารถวิ่งไปข้างหน้าได้ ไปหาลิก้าแล้ว ยากพอควรครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ คงจะได้ยินเสียงแต่เครื่องยนต์